กรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสาม หก และ เก้า นะคะ มีความสำคัญกับร่างกายทั้ง สาม ชนิดค่ะ โดยความสำคัญนั้นอยู่ที่การรักษาสมดุลของปริมาณกรดไขมันที่ได้รับ ถ้าผิดไปจากสมดุลก็มีโอกาสที่จะก่อผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ กรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสามนะคะ หรือที่เรียกว่า polyunsaturated fatty acid นะคะ เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว ชนิดที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้นะคะ จำเป็นต้องได้รับจากอาหาร กรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสามนี้ก็ยังแบ่งเป็นอีกหลายชนิด หลักๆที่ได้ยินกันบ่อย ก็อย่างเช่น อี พี เอ และ ดี เอช เอ นะคะ โดย อี พี เอ เนี่ยมีความสำคัญในการช่วยลดการอักเสบ และลดอาการซึมเศร้านะคะ ส่วน ดี เอช เอ มีความสำคัญต่อการพัฒนาและก็การทำงานของสมองค่ะ กรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสาม เมื่อร่วมกับการควบคุมอาหารและก็การออกกำลังกายนะคะ ในทางการแพทย์ถือว่าช่วยเพิ่มไขมันตัวดีหรือ เอช ดี แอล แล้วก็มีส่วนช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ได้ และยังมีการศึกษาว่าช่วยลดไขมันเกาะตับนะคะ และส่งผลดีต่อกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกายอีกด้วยค่ะ ส่วนกรดไขมันชนิดโอเมก้าหกนะคะ ก็เป็น polyunsaturated fatty acid ชนิดหนึ่งเหมือนกัน หรือว่าเป็นกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเช่นเดียวกันนะคะ ประโยชน์หลักของโอเมก้าหกเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ให้พลังงานให้แก่ร่างกาย สัดส่วนของโอเมก้าหกต่อโอเมก้าสามที่เหมาะสมควรจะเป็น สี่ต่อหนึ่ง แต่ในอาหารในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมีสัดส่วนของโอเมก้าหกสูงกว่า ซึ่งถ้าผิดไปจากสมดุลนี้เนี่ยก็อาจจะมีส่วนทำให้ร่างกายอักเสบได้ ดังนั้นวิธีที่ดีก็คือควรจะรับประทานอาหารที่มีโอเมก้าสามเพิ่มขึ้น อาหารที่มีโอเมก้าสามสูง ยกตัวอย่างเช่น ปลาทะเลน้ำลึกต่างๆนะคะ เช่นปลาแซลมอน ปลาแอนโชวี ปลาซาดีนนะคะ หรือเมล็ดเจียนะคะ แล้วก็ในเมล็ดแฟลกส่วนอาหารที่ให้โอเมก้าหกสูงนะคะ ก็เช่นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด น้ำมันเมล็ดทานตะวัน แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นต้นค่ะ ส่วนโอเมก้าเก้านะคะ เป็นกรดไขมันอิ่มตัวชนิด Mono Unsaturated Fatty Acid ข้อดีของโอเมก้าเก้าเนี่ยก็คือพอเข้าไปในร่างกายแล้ว จะสามารถเปลี่ยนเป็นกรดไขมันโอเมก้าชนิดที่ร่างกายขาดได้ กรดไขมันโอเมก้าเก้านี้พบมากในน้ำมันเมล็ดชา น้ำมันอะโวคาโด แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ